นี่คือการเปิดตัวใหม่นะคะ อ่า ของ Nose Tea ก็คือ Calories Who Cares นะคะ เนี่ยค่ะ เขามาเปิดที่สาขา Fashion Island โดยที่ทำสามเมนู เป็นเมนูใหม่ แต่จะมีสามเมนูนะคะ เนี่ยค่ะของ Nose Tea วันนี้เขาเปิดเมนูใหม่ ทุกคนก็คือในการที่ที่มาเปิดตัวลูกค้าก็จะเยอะมากประมาณนี้เลยนะคะไอคนที่ที่มาต่อคิวนี่แหละค่ะเขามาเปิดเมนูนี้เขาก็คือมาเปิดตัวที่สาขาที่แฟชั่นไอแลนด์เป็นที่แรกนะคะ
ในวันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม หกเจ็ด นะคะ เราก็ได้มีโอกาสได้มาถ่าย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเราก็ได้เจอกับคุณไผ่ที่เป็นเจ้าของของ Nose Tea ด้วยนะคะ ก็น่ารักมาก แล้วก็ให้เราได้สัมภาษณ์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณไผ่
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเปิดตัว Nose Tea ในเมนูใหม่ที่แฟชั่นไอแลนด์เป็นวันแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้จะเป็นงาน
ค่ะ
grand opening ของสาขาที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ เป็นสาขาที่ สิบสอง แล้วก็เราเปิดตัวเมนูใหม่ไปพร้อมๆกันเลย เราทำเอ่อขนมร่วมกับ Boo bun ค่ะ เป็นแบรนด์ขนมปังที่อร่อยมาก แล้วก็เอาวัตถุดิบที่ดีของทั้งเรา แล้วก็ของทั้ง Boo bun เอามา combination กันกลายเป็นเซตนี้เลยค่ะที่เห็น
โอเคอ่า Boo bun นี่เปิดอยู่ที่บรรทัดทองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าในกรุงเทพจะมีบรรทัดทอง แล้วก็ส่วนใหญ่ Boo bun จะอยู่ตามชานเมืองค่ะซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีเอ่อเหมือนเพิ่งเปิดที่บางแสนล่าสุดด้วย
อ๋อเมนูที่คุณไผ่จะแนะนำเป็นเมนูอะไรบ้างคะที่เมนูใหม่ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ
ถ้าเป็น อ่าอันนี้เป็น Nose Tea double bun ค่ะ ข้างในจะเป็นชาชาไทยนะคะ ข้างบนจะเป็นครีมชีส choco คืออร่อยมาก ข้างล่างจะมีไข่มุกแล้วก็ผง choco ค่ะ เวลาทานก็คือลูกค้าสามารถเอาขนมปังที่เราเสียบไว้อย่างเงี้ยค่ะปลีออกมาจิ้มครีมชีสที่อยู่ข้างบน ฟินมาก
เออ
บอกเลยคือแบบครีมชีส choco อร่อยมาก อยากให้ทุกคนได้มาลอง
ค่ะราคาเท่าไหร่คะตัวนี้
ตัวนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
โอเคค่ะแล้วก็มันจะมีเมนูตัวนี้ด้วยที่เป็นน้ำอย่างเดียว
ใช่ที่มีเป็นเซตน้ำแก้วเดียวนะคะ ในนี้ก็จะเป็นชาไทยเนาะแค่ไม่มีขนมปังเสียบอยู่ข้างบนเท่านั้นเอง ถ้าเป็นน้ำอย่างเดียวจะขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ หรือถ้าลูกค้าอยากซื้อแยกเป็นขนมปังอย่างเดียวนะคะหนึ่งเซตจะมี สาม ชิ้นนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเหมือนกันค่ะ packaging เราก็คือจึ้งเหมือนเดิม
มันเป็นแบรนด์ไทยที่สามารถต้อง
ขยายและบอกต่อจริงๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์คนไทยจริงๆเลย
ใช่แล้วคือเป็นแบรนด์ไทยทั้งสองแบรนด์เลยค่ะ Boo bun เองก็เป็นคนไทยไม่ได้ซื้อแบรนด์ไม่ได้ซื้อแฟรนไชส์หรือนู่นนี่นั่นมาเลยของ Nose tea เองก็เป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะไผ่เป็นคนไทยค่ะเป็นแบรนด์ของไทยก็สนับสนุนสินค้าไทยกันนะคะ
ถูกต้องค่ะเราอ่ะ เพราะว่ามันเป็นสินค้าไทยไงคะเราก็เลยต้องการที่จะพัฒนาแล้วก็บอกต่อแล้วก็ให้มันเป็นแบรนด์ที่ worldwide ไปทั่วโลกเลย
กระตุ้นเศรษฐกิจด้วย
ใช่แต่ก้นเศรษฐกิจเป็นเป็นอะไรที่ตอนนี้จีนน่ะเข้ามาเยอะมาก ดังนั้นเราก็เลยอยากจะให้ ของไทยเราที่มีดีๆ อย่างเงี้ยให้เป็นกระจายไปทั่วโลกเลย
ตอนนี้ทุกคนจะเห็นได้ว่าเอ่อแบรนด์จีนเองเข้ามาตีตลาดในไทยค่อนข้างเยอะค่ะก็อยากให้ทุกคนสนับสนุนแบรนด์ไทยกันเยอะๆนะคะ
นะคะ โอเคขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณไผ่สวัสดีค่ะเยี่ยมมากน่ารักมาก
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ่ายได้นะลูกค้ามาถ่ายด้วยกันได้
ขอบ ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวขอไปทาน <laughs> ขอบคุณ
เข้ามาได้ค่ะถ่ายด้วยกัน
ค่ะ
ขอถ่ายกล้องใหญ่
สวัสดีค่ะ วันนี้มากินเมนูใหม่ของ Nose Tea เนาะ
ค่ะ
อ่าโนสชาก็คือวันนี้เขาเปิดเมนูใหม่ ตัวนี้เป็นเซตที่สองเขาเรียกว่าเมนูอะไรคะ
ใช่
จำได้ไหม
ใช่ค่ะ
จำไม่ได้ไม่เป็นไรด้วย
<chuckles>
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อ้อดีเลยค่ะคือชอบตรงที่ไม่หวานเกินค่ะ
ไม่หวานเกินแล้วก็มีขนมปัง
ค่ะแล้วก็ มีขนมปังได้กินคู่กับอันนี้ค่ะ
จิ้ม อ่า dip dip ตัวนี้เป็นช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็น้องเขาก็จะบีบขนมปังเนี่ยค่ะ แล้วก็มาจิ้ม แล้วกินขนมปังจะมีสองรสชาติใช่ไหมคะ จะมีชาเขียวกับ
ใช่ค่ะ กับเอ่อ
ช็อก
ช็อก
อ่าแล้วชอบตัวไหนมากกว่ากัน
ใช่ค่ะ ชอบทั้งคู่เลยค่ะ
ชอบทั้งคู่เลย
<chuckles>
<laughs> ขนมปังนิ่มไหมคะ
นิ่มค่ะชอบ
นิ่มโอเค มันเป็นเมนูใหม่ที่ตอบโจทย์ให้กับเด็กรุ่นใหม่ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ โอเคขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ แบรนด์ไทยของเราแล้วก็รสชาติคุณภาพยอดเยี่ยมเลยค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่องไฉไลพาเที่ยว ให้ทำคลิปดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมโดยกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ